ทุกคนดูสิร้านนี้แน่นมากเลย เนี่ยฮะทุกคน เลิศไหมวรรณพรข้าวมันไก่ไหหลำนะฮะ นี่ฮะ จะอยู่ตรงถนนประชาธิปไตยนะฮะทุกคน เนี่ยฮะไปนี้ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยราชดำเนินใช่ไหมฮะแต่ขับตรงไปนี้ประชาธิปไตยจะตรงไปคุรุสภาแล้วก็เจอเนินตรงเนี้ยเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งจะเป็น ตลาดเทเวศนะฮะตลาดเทเวศเลยนะฮะทุกคนตรงไปก็คุรุสภาไปหน่อยก็จะเป็นตรงนั้นเขาเรียกว่าสวนอ้อย จะเป็นราชภัฏสวนดุสิตสวนสุนันทาจำได้ไหมฮะตรงนี้สุดแยกเนี่ยฮะไปสักสองสามแยกสี่แยกนะฮะหลักๆสวัสดีครับ นี่ฮะ ท่านสวนสุนันทาสวนดุสิตจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ไม่ไกลนะฮะส่วน นี่ฮะ เต็มร้านเลยฮะทุกคนจ้ะ นี่ร้านนะฮะเมื่อกี้แน่นเลยนะฮะต้องรอจังหวะ ว่างถึงจะเข้ามานี่ขนาดว่างแล้วนะทุกคน นะข้าวมันไก่ย่างนี้ดังมากข้าวมันไก่ไหหลำข้าวมันไก่ทอด ไก่กรอบไก่ เขาเรียกว่าไก่ไก่นึ่งเหรอ นะฮะไก่ต้มอ่าแล้วก็มีต้มเล้งแซ่บต้มแซ่บนะฮะทุกคน นะฮะ รถจะวิ่งตลอดเลยฮะเส้นนี้ คือเครื่องร้อนอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องปิดก่อนโพสสั้นๆก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนจ๋า นะฮะ ข้าวมันไก่วรรณพรนะฮะวรรณพรไหหลำเจตานะฮะทุกคน นี่ฮะ นะรีบโพสต์รีบเก็บเอาไว้เดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนไปกว่านี้มันจะตัดนะฮะ